เรื่องราว สิบห้า ปีที่ผ่านมาสำหรับคุณท่านกับสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดรู้สึกไง
ผมว่ามันก็ครบทุกรสชาติแล้วนะครับแล้วก็ความฝันทุกอย่างมันก็มาแบบเป็นจริงทั้งหมดแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเป็นผู้เป็นคนตามฝัน เดี๋ยวนี้ก็คิดว่าเราเป็นคน สร้างฝัน นะครับสร้างฝันในขณะที่เราตามฝันตอนนั้นเนี่ยเราก็สร้างฝันให้กับเด็กๆวันนี้ก็จะมีเด็กๆหลายๆคนที่เติบโตจากเราแล้วก็ตอนนี้ก็ ไปอยู่ทีมใหญ่ๆไปอยู่ต่างประเทศบ้างแล้วนะครับตอนนี้ผมก็คิดว่าณเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ผมกำลังสานฝันต่อให้กับเด็กๆนะครับเพราะฉะนั้นฝันของตัวเองเนี่ยในฟุตบอลไทยผมคิดว่ามันครบหมดแล้ว
อืม ครบหมดแล้ว
ครับ
ลองไล่ความสำเร็จของลีโอเชียงรายยูไนเต็ดสักนิดหนึ่งดีกว่าแชมป์แรก
แชมป์แรก เอฟ เอ Cup ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับหลังจากนั้นก็ปี สองพันสิบแปด ก็มีสามแชมป์
อืม
นะครับ สองพันสิบเก้า เป็นแชมป์ไทยลีก นะครับแล้วก็ สองพันยี่สิบ ก็เป็นแชมป์เอ่อ เอฟ เอ Cup แล้วก็เนี่ยครับก็ไล่มาเรื่อยๆจนมีทั้งหมดเจ็ดแชมป์ตอนนี้
แชมป์สูงสุดที่เราต้องภาคภูมิใจเลย
แล้ว ก็คือไทยลีก
ไทยลีก
ครับ
ย้อนกลับไปวันนั้นสักนิดหนึ่ง
ครับ
จำโมเมนต์นั้นได้ไหมแมตช์สุดท้ายที่ต้องมานั่งลุ้นกันเลย
ก็จำได้เหมือนว่าเป็นเมื่อวานนะครับครับก็มันเป็นโมเมนต์ที่เราก็คิดว่าเอ้ยเราไปพลาด แมตช์ก่อนหน้ามานะครับมันทำให้ความได้เปรียบอยู่ที่บุรีรัมย์บุรีรัมย์ต้องชนะ
เท่านั้นอ่า
เท่านั้น ลองภาวนาให้บุรีรัมย์สะดุด
เสมอแล้วกันอ่าเสมอหรือแพ้
ใช่ครับ เสมอหรือแพ้บังเอิญเกมของเรามันจบไปก่อน
อ่า
จบไปก่อนแล้วนะครับแล้วก็คู่ของ
รู้ผลแล้วเราชนะ
ของเรารู้ผลแล้วชนะแต่หลังจากที่สิ้นเสียงนกหวีดของเราปุ๊บอยู่ดีก็มีเสียงเฮก็คือเชียงใหม่เขาเชียงใหม่ เอฟ ซี ณเวลานั้นนะครับตามตีเสมอบุรีรัมย์ได้ในนาทีที่แบบแปดสิบแปดอะไรเงี้ย
อืม
นะครับจนสิ้นเสียงนกหวีดที่สนามเจ็ดร้อยปีก็เราก็เป็นแชมป์ก็ยังขนลุกอยู่เพราะจริงๆแล้วถ้วยอ่ะ มันไม่ได้อยู่ที่มันจะไม่ได้อยู่ที่สุพรรณบุรีด้วยแต่ว่าช่วงเวลานั้นทางบุรีรัมย์เขาบอกว่าเขาถ้าเขาเป็นแชมป์เขาจะขอไปรับในบ้านทาง ฝั่งฝ่ายที่จัดการก็เลยเอามาไว้ที่สุพรรณบุรีเราก็เลยได้ชูถ้วยวันนั้นเลย
โอ้โห
ครับก็เป็น perfect drama ครับตรงนั้น